คุณกำลังจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรในเร็วๆนี้คะ หกดาบ อือหือ สุดยอดค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆนะ เรื่องเด่นแรกๆที่คุณกำลังจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากชีวิตของคุณก็คือ ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ จะมีการโยกย้าย อาจจะเป็นโยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่ หรือจะเป็นระดับในความรู้สึกภายในของคุณนะคะ คุณจะได้ออกจากสภาวะความเป็นทุกข์ ความกังวล ความอึดอัดใจ คับข้องใจ ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ในสิ่งที่ เอ่อ ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ ในสถานที่ที่รู้สึกอึดอัดนะคะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับสภาวะจิตภายใน เหมือนคุณจะได้โล่งอกโล่งใจนะคะ ออกจากสถานการณ์อย่างนี้เสียที บางคน move on เสียที เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน ออกจากความรักเก่าๆ อดีตเก่าๆนะคะ คุณกำลังจะโล่งโปร่งสบายนะคะ ต่อมาคือข่าวดีค่ะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี เรื่องดีๆ เรื่องเด่นๆ เรื่องที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งสิ่งนั้นกำลังจะเกิดบางทีเรื่องนี้คุณรอมานานแล้ว หรือรอมาแบบใจจดใจจ่อนะคะ บางคนรอจนรู้สึกท้อแล้ว รอจนรู้สึกว่า เออ ไม่ ไม่คาดหวังแล้ว แต่คุณจะได้ค่ะ ครั้งนี้คุณจะได้ เพราะขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ไพ่ดาบสองใบ มันเป็นพลังงานของธาตุลมนะคะ มาไวแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่ถือถ้วยเนี่ย เด็กถือถ้วยเนี่ย ทำให้คุณมีความสุขแน่นอนค่ะ สุขกายสบายใจ อิ่มเอมใจ และยังไม่จบแค่นี้นะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ เซอร์ไพรส์ขั้นสุด คุณจะมีไอเดีย คุณจะพบเจอคนให้โอกาสคุณ คุณจะได้รับโอกาส สร้างเงิน สร้างทอง สร้างรายได้ ไอเดียเงินล้าน โอกาสที่จะทำให้คุณมีเงินล้าน สิ่งที่คุณทำกำลังจะสำเร็จค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ เป็นความคิดไอเดียใหม่ๆ การลงมือทำใหม่ๆ ไปสถานที่ใหม่ๆ จะทำให้คุณโชคดีค่ะ ทำให้คุณได้รับปาฏิหาริย์ ได้รับสิ่งที่คุณ โอ้โห เฝ้ารอมานาน แต่ในบางคนก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าสิ่งนี้จะเป็นของคุณ สิ่งนี้จะมาหาคุณ สิ่งนี้จะมาเป็นของคุณโดยง่ายดาย แต่ที่แน่ๆคือคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายงาน เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึก พบเจอโอกาสที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความเจริญรุ่งเรือง โอ้โห ไพ่ดาบขึ้นมาชัดเจน เป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นใหม่ ที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง โอ้โห มันเป็นการเริ่มต้น แม้กระทั่งความสุขอะค่ะ ความสุขข่าวดี เรื่องดีๆ ความคิดดีๆ ไอเดียดีๆ โอกาส ผู้คน ความสำเร็จสมปรารถนาของคุณกำลังมาหาคุณค่ะ ระหว่างที่สิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์กำลังเดินทางนะคะ ให้คุณสร้างพลังบุญ สร้างพลังบวก คิดดีทำดีพูดดี สร้างพลังงานดีๆ ไว้เตรียมรับปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วนี้ค่ะ